ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศราย 7 วัน ประจำวันที่ 9 ถึง 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568
ช่วงวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนไปปกคลุมประเทศเมียนมา ขณะที่ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง จากลมตะวันตกที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ช่วงวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมช่วงวันที่ 9-13 พฤศจิกายน ทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และในวันที่ 14-15 พฤศจิกายน อ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรงขึ้น คลื่นสูง 1-2 เมตร และมากกว่า 2 เมตรในบริเวณฝนฟ้าคะนอง โปรดติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารพยากรณ์อากาศล่าสุดได้ที่นี่ หรือติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด เพื่อรับคำแนะนำล่าสุด